ยูกิไหทองคำประกาศข่าวดี2เด้งดาราแฟนคลับแห่ยินดีสวยแถมเก่งแต่เด็กจริงๆค่ะสำหรับยูกิไหทองคำนักร้องสาวสวยมากความสามารถเราจะเห็นว่าเธอนั้นทั้งเรียนทั้งทำงานทำทุกหน้าที่ได้อย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องล่าสุดเธอก็ประสบความสำเร็จในเรื่องบ้านที่เซ็นสัญญาซื้อบ้านใหม่แล้ว พร้อมกับอีกข่าวดีอีกเรื่องคือต่อสัญญากับค่ายไหทองคำอีก4 ปีโดยสาวยูกิโพสต์เฟซบุ๊กเผยข้อความบอกว่า Congratulations to me วันนี้เซ็นสัญญาบ้านใหม่ และเซ็นสัญญาต่อกับค่ายไหทองคำอีก4 ปีขอบคุณค่ายไหทองคำขอบคุณออก ประจักษ์ชัยแม่แอนนาขอบคุณทีมงานทุกๆท่านขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสในทุกๆงานทุกๆโปรเจกต์ขอบคุณพ่อแม่ที่เคียงข้างความฝันลูกมาตลอดขอบคุณทีมยูกิแบนด์ที่เต็มที่ในทุกๆงาน และเป็นเบื้องหลังเป็นส่วนสำคัญให้กับงานหนูมาตลอดขอบคุณแฟนคลับพี่ๆแม่ๆที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจมาตลอดหนูจะมีวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกคนรักนะคะท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ตแสดงความยินดีล้นหลาม